คืบหน้าการแจกเงินหมื่นให้กับประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการต่อเนื่อง สี่ วัน สิบสี่ล้านห้าแสนคนเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเริ่มต้นเป็นวันแรกนะครับโอนไปทั้งสิ้น สามล้านหนึ่งแสน หกหมื่น คนโดยประมาณแต่โอ้โหวันนี้แหละที่เราจะมาดูกันมีตั้ง เก้าหมื่น คนนะครับที่โอนไม่สำเร็จบางคนอาจจะไม่ได้ผูกพร้อมเพย์หรือว่าติดปัญหาเกี่ยวกับการลงทะเบียนเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็คนพิการเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบเพราะมีหลายเคสที่เป็นปัญหาและคืนนี้หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปเงินก็จะเข้าประชาชนอีกประมาณสี่ล้านกว่าคนเป็นวันที่สองต่อเนื่องกันนะครับแล้วคนที่มีปัญหาเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรคุณผู้ชมทราบไหมวันนี้มีปัญหาถึงขนาดที่ว่า มียายคนหนึ่ง เป็นทั้งคนพิการแล้วก็กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปรอกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ตั้งแต่เช้านะครับ เงินไม่เข้าซะอย่างนั้นมีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือสาวคนหนึ่งถือบัตร เอ ที เอ็ม บอกว่าจะไปกดให้กับพ่อกดออกมาได้แค่ สี่พัน บาทเงิน หกพัน กดออกมาไม่ได้อย่างนี้ก็มีแหละครับร้อนไปถึงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์ต้องออกมาชี้แจง มีการหักหนี้อัตโนมัติจากธนาคารไหมเดี๋ยวอีกสักครู่ได้ติดตามกันอย่างแน่นอนนะครับแต่ก่อนอื่นผมพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องร้องเรียนของชาวบ้านมาที่ทีมข่าวเนชั่นทีวีนะครับเป็นสามพ่อลูก อยู่ที่จังหวัดพัทลุงครอบครัวนี้ก็ยากจนเหลือเกินนะครับตอนนี้พ่อก็รออย่างมีความหวังว่าจะได้เงินหมื่นเหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขา ชาวบ้านเนี่ยร้องมาที่เนชั่นเราก็เลยเดินทางไปตรวจสอบที่ตำบลนาท่อมอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับ บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยจะมีนายชัยวุฒิรักนุ้ยหรือว่าชัยอายุห้าสิบปีอยู่กับลูกสามคน ลูกสองคนชื่อว่าน้องไนท์อายุสิบเอ็ดขวบคนนี้เรียนอยู่ชั้นป ห้า แต่ไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนแล้วก็น้องลูกหมูอายุหกขวบนะครับ ตอนที่ผู้สื่อข่าวเดินทางไปถึงบ้านที่เก่าแล้วก็โทรมเหลือเกินไปเจอกับน้องไนท์อยู่เพียงลำพังไม่ได้ไปโรงเรียนเนื่องจากชุดนักเรียนที่เก็บไว้ในบ้านโดนฝนจนเปียกไม่สามารถไปได้ส่วนน้องลูกหมูหกขวบนะครับออกไปช่วยคุณพ่อหาของเก่าขายบริเวณข้างบ้าน น้องไนท์เล่าฟังทั้งน้ำตานะครับว่าอยากไปโรงเรียนแต่ก็ไปไม่ได้เพราะชุดเปียกแต่ถึงชุดไม่เปียกก็ไปไม่ได้อยู่ดีเพราะไม่มีเงิน บางวันถ้าพ่อมีเงินก็จะมีแค่สิบบาทยี่สิบบาทแต่บางทีก็ไม่มีเงินไปโรงเรียนแม้แต่บาทเดียวโชคดีที่โรงเรียนมีอาหารกลางวันให้กินฟรี การเดินทางไปเรียนต้องเดินเท้าเกือบหนึ่งกิโลเมตรแต่ก็ไปเพราะอยากเรียนหนังสือเหมือนเพื่อนๆเนื่องจากพ่อต้องรับจ้างหาของเก่าไม่สามารถไปส่งได้ บางวันพ่อไม่มีเงินแม้กระทั่งซื้อข้าวสารก็จะมีชาวบ้านใจบุญนำข้าวก้นบาทจากวัดมาให้แต่หาของเก่ายังไม่กลับมาครับ
จันทร์อังคารพุธวันนี้ไปกี่วันละอาทิตย์นี้ได้ไปสักวันยัง
วันเดียวเลยค่ะ
ได้วันเดียววันไหน
วันจันทร์
สิบแล้วใครไปส่งอะลูกเรียน
บางทีก็เดินบางทีพ่อพ่อไปส่งค่ะ
เดินไปทางไหนทางนี้เหรอ
ถ้าโรงเรียน
เดินไปโรงเรียน
ยี่สิบมั่งสิบบาทมั่งค่ะ
แล้วบางวันอะ
ไม่ได้
แล้วหนูกินอะไรอะเวลาไปโรงเรียน
ไม่กินค่ะเพราะที่โรงเรียนเขาเลี้ยงอาหารกัน
อ๋อก็คือไม่เป็นไรไม่ได้ ไม่ได้ตังไปก็โรงเรียนเลี้ยงใช่ไหม
นายชัยวุฒิผู้เป็นพ่อเล่าให้ฟังนะครับว่าชีวิตมันพังไปหมดแล้วไม่รู้จะไปเริ่มต้นแบบไหนไม่รู้จะไปขอความช่วยเหลือจากใครภรรยาได้ออกจากบ้านไปพร้อมกับลูกสาวคนโตอายุสิบสี่ขวบแต่ก็ไม่ทราบว่าหนีไปอยู่ที่ไหนตนเองก็เป็นห่วงลูกแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรต้องดูแลลูกสาวที่อยู่ด้วยกันอีกสองคนรู้สึกว่าท้อบางทีไม่มีเงินลูกอยากจะกินโน่นกินนี่แต่ตนก็ไม่มีลูกก็นอนหลับไปทั้งน้ำตาแต่ทำยังไงได้โชคชะตามันเป็นแบบนี้
มันคือ ต้องเกิดปี ว่าคือไม่โตปีก็ยิบว่าอะไรก็ไม่ทำ
ต้องต่อสู้ดิ้นรนกันต่อไป
ผมมีกำลังแต่ว่าคือ ผมมีกำลังแต่ว่าคือ คือก็ว่า ทำทุกวันนี่ปี
ต่อเลยเราไม่ต้อย
ครับ โตนะคือต้องระยะครับพี่คือทำปลื้อวันนี้คือว่า ให้มี ที่ชีวิตคนคือการดิ้นรนปี คือเราทำใจทำไรกันนะ คือนักวันนี้ผมไม่อยากกลัวแล้วปีคือตอนนี้ลำบากครับพี่
พอ พอเรา สุดๆมาเลย
มันนะครับปีเบอร์ผมว่านั่นคือต้นนะปีเพราะว่าอย่างแรกต้องต้นต้นได้ต้นต้นไม่ได้ก็คือว่าคือธรรมชาติแล้วแต่
ต้นครับ ต้น ครับ
คือเราไปได้ดีถึงไหนก็คือมันแล้วแต่ ไม่ใช่ความลิขิตปี
อืม
แต่ว่ามันแล้วแต่ว่าโอกาส
ล่าสุดนางสาวปราณีเรืองพุทธหัวหน้าบ้านพักเด็กครอบครัวจังหวัดพัทลุงได้นำตัวเด็กทั้งสองคนไปดูแลพร้อมรับส่งให้ทั้งสองคนไปเรียนหนังสือตามปกติเข้าคุ้มครองสิทธิ์ตามที่เด็กควรจะได้รับขณะเดียวกันทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทางเทศบาลตำบลนาท่อมก็จะเข้ามาดูแลที่พักซ่อมแซมให้ระยะยาวมีความมั่นคงแล้วก็ถาวรนะครับนี่คือคนจนชาวบ้านที่จนจริงๆนะครับเราก็เลยสอบถามไปที่นายชัยวุฒิว่าจะได้รับเงินดิจิตอลเงินหมื่นที่ประชาชนได้รับกันอยู่ณขณะนี้เจ้าตัวมีความคิดเห็นอย่างไร นายชัยบอกว่าตนเองต้องรอก่อนนะเพราะยังไม่ได้ก็แอบหวังลึกๆว่าจะได้เหมือนกับคนอื่นเขาแต่ยังไม่ได้เงินวันนี้หากได้มาหนึ่งหมื่นขั้นแรกก็จะเก็บเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายของลูกแล้วก็ซ่อมบ้านทำฝาบ้านให้มิดชิดแล้วก็ราดพื้นเพื่อให้ลูกได้อยู่อย่างปลอดภัยครับ
ลุงได้เงินดิจิตอลไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ได้ยังไม่ได้ครับ แต่ว่า คงจะได้ผมว่า แต่ว่าคือไม่ไม่รู้ตอนไหน <laughs> เราต้องดูคิวหรือว่าคอยตามคิวอะไรบ้าง
มีความหวังไหม
คิดว่าเห็นเห็นเขาได้กันน่าจะได้นะ
อยากได้ด้วยไหม
อยากได้ครับรอครับ ผม รอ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 ตรงนี้ให้ รู้สึกว่าเห็นเขาได้แล้วบอกว่าต้องรอครับ รอรอความหวังตรงนี้ด้วย
ดิจิตอลมาในวันนี้ลุงจะเอามาทำอะไรคะคิดว่า
ริ่งรีบซ่อมบ้าน ให้ให้ให้ ให้ให้ลูกได้มาอยู่และ เก็บไว้ให้ลูกไป ค่าใช้จ่ายในโรงเรียน
อืม
เผื่อขาดตกบกพร่องอะไร ผมก็ต้องทำครับ อย่างนี้
พอวันนี้ไม่ได้ก็คือรออย่างเดียว
มัน รอครับ
อ่ะวันแรกผ่านไปยังไม่ได้นะครับก็ต้องรอดูวันที่สอง สาม แล้วก็สี่แต่ถ้ายังไม่ได้เนี่ยจะต้องไปตรวจสอบที่ธนาคารแล้วนะครับว่ามีอะไรตกหล่นหรือไม่เพราะ